สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผสมสายดอกกันนะคะ มันจะชื่อว่าโลบีเวีย เป็นสายดอกที่สวยงามมากเลย วันนี้กลางวันเราว่างเราก็เลย ใช้วิธี ปั่นเอา ก็คือมันจะมีละอองเกสรอยู่ตรงนี้ นี่คือละอองเกสร อุ้ยหินหล่น นี่ละอองเกสรค่ะ แล้วก็ปั่นไปได้เลย จิ้ม เวลาปั่นเราก็ต้องปั่นให้โดนเกสรตัวเมียนะคะ นี่เห็นไหมละอองเกสรติดพู่กันเต็มเลย แล้วก็ปั่นเข้าไปเลยค่ะ การปั่นข้ามต้นเนี่ยมัน มีเปอร์เซ็นต์ติดมากกว่า อันนี้เป็นโลบีเวียไม้เมล็ดนะคะ เราเพาะจากเมล็ดเลย อันนี้เรียกว่าดอกชินโชวะ เราก็ปั่นเลย ผสมง่ายๆก็ได้เมล็ดแล้ว เนี่ยแค่ปั่นแค่นี้เอง แต่เรื่องสีนี่ ก็คือก็ไปลุ้นตอนเพาะเมล็ดนะคะว่า ออกมามันจะได้สีอะไร ก็สนุกดีค่ะ ปั่นข้ามต้นไปเรื่อยๆเลย ง่ายๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ติดฝักว่า มันจะป่อง แบบนี้ เม็ดเขาจะสีดำ นี่คือต้นที่ติดฝักแล้ว เขาจะเป็นแบบนี้ ท้องป่องแบบนี้เลย เนี่ยค่ะเพียงแค่นี้เราก็ผสมเสร็จแล้ว เนาะ บ๊ายบาย